โทรศัพท์มือถือ Android รีสตาร์ทเครื่องเองบ่อยทำไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How To Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ้ายเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาโทรศัพท์มือถือ Android รีสตาร์ทเครื่องเองบ่อยกันค่ะสำหรับปัญหานี้นะคะ เกิดจากอะไรและจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง เพราะว่าผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android เองเนี่ยก็อาจจะเคยพบเจอปัญหาเหล่านี้กันอยู่บ้างใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งการที่โทรศัพท์มือถือ Android นะคะรีสตาร์ทเครื่องเองเนี่ยก็อาจจะเกิดจากแอป หรือเกิดจากความร้อนสูงเกินไปนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากโทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยรีสตาร์ทเครื่องเอง เราก็สามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ง่ายๆตาม 4 ข้อนี้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะทำการอัปเดตเวอร์ชันของ Android ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ เพราะการอัปเดตเวอร์ชันของ Android นะคะ ก็เพื่อเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ ค่ะ และยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์มือถือ Android ของเราได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นค่ะเราก็ควรที่จะอัปเดตเวอร์ชัน Android ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือค่ะ และเลือกการอัปเดตซอฟต์แวร์ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของ Android ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คอยอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ เพราะว่าแอปบางตัวนะคะ อาจมีการอัปเดตบ่อยค่ะ แต่ในบางครั้งนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าที่โทรศัพท์มือถือ Android ของเราค่ะรีสตาร์ทเครื่องเองเมื่อเราเปิดใช้งานแอปบางตัว นั่นก็หมายความว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากแอปนั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะอัปเดตเวอร์ชันแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ ข้อที่ 3 ล้างที่เก็บข้อมูลบนโทรศัพท์ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บข้อมูลที่จำกัดค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเริ่มมีพื้นที่น้อยลงนะคะ ก็มักจะพบปัญหาต่างๆ นั่นก็หมายความว่ารวมไปถึงที่โทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยรีสตาร์ทเครื่องเองด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะเราควรที่จะลบแอปที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานออกนะคะ และรวมไปถึงล้างไฟล์ขยะที่เราเคยดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเป็นต้นค่ะ ข้อที่ 4 เปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ หากแก้ไขทั้งหมด 3 ข้อแล้วนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยยังรีสตาร์ทเครื่องเองบ่อย ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอาจมีปัญหา เพราะบางครั้งนะคะแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยอาจจะหมดอายุการใช้งานแล้ว หรือแบตเสื่อมนะคะ ดังนั้นค่ะ ก็อาจจะทำให้โทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยชอบรีสตาร์ทเครื่องเองบ่อยนั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ ฟ้าก็แนะนำว่าให้เราทำการเปลี่ยนแบตค่ะ โดยการเปลี่ยนแบตนะคะ ให้เราค่ะไปที่ศูนย์บริการของโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยค่ะ และทั้งหมด 4 ข้อนี้นะคะ ก็เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นค่ะ หากโทรศัพท์มือถือ Android ของคุณนะคะ ชอบรีสตาร์ทเครื่องเองบ่อยนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ